โพสต์ตัวกันเร่งครับช่วงนี้ เพราะมันหนัก มันเริ่มจะบีบแล้วครับ มันเริ่ม บีบคั้นให้ไปฆ่าเขานะครับ บีบคั้นทรมานทุกอย่างนะครับ นี่คือมาใส่เอิก แหน่นเอิก เอาเขาไปขาย เอาเขาไปประจาน ครอบครัวไปจะไปขายไปประจานเนาะครับเนาะ มันก็ตาก็รับยิบหมดแล้วนะครับ ผู้ใดมันมีความเป็นคนบ่ครับ ผู้ใดมันอยากอยู่เป็นคนเป็นเนาะ บ้านเมืองมันพอปานนี้ ตำรวจก็จักจั่งใดเนาะ บ่ยัดใส่แต่ข้อหาเด้อครับ สภ.น้ำพองกับทหารก็มาเอานะ คนมันสิตายห่าเบิด บ่เอาเขาเห็นเงินฟ้าวคุบปั๊บครับ ไล่มันเหลี่ยมมาซื่อ มันเป็นเรื่องมันหลาย คนตายมันเอาครอบครัวไทเฮือนเขาไปขายไปประจาน ผลประโยชน์ของเขา สิขี้มันนำฮอดขี้อยู่นะครับ ซุมนี้ ซุมหัวหงอกบ้านหนองแวงนี่แหละครับ นี่ทั้งนายละ อาชญากรรมเฮียนมันก็ใหม่อีหลี สวมหน้ากากหากัน เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นได้เว้นนี่ ตอนนี้ผมก็อยู่ผู้เดียวครับอยู่เฮียน ยังผมไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ผมเฮ็ดเวียกบ่ได้หรอกครับ เฮ็ดเวียกมากดใส่เครื่องจีน เอาไอ้ซักตายเพิ่น ครูจี้เส้นเนี่ยกล้ามหยังก็กระตุกตึ๊กๆ อยู่เลย ทั้งเคียงในทั้งหยังซุแนวนะครับ หยังก็กลุ่มบ้านหนองแวงนี่เด้อครับ v2k นี่เด้อครับเด้อ ปากเป็นข่าวลงข่าว คันออกข่าวได้กับนักข่าวมาตรวจเบิ่งไง บ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ ไปแจ้งความพยาบาลเมื่อกี้ว่าเป็นบ้าเป็นบอนะครับ ผมบ่เห็นข้อกฎหมาย ผมบ่เอาหลักฐาน เดี๋ยวเว้าไกล่เกลี่ยกันมันบ่ได้หรอกครับ ชีวิตคนเนาะครับ คนก็ตายแล้ว ครอบครัวแตกแยกแล้ว มันเว้าง่ายโพดนะครับ ชีวิตคน ขอฝากนำเด้อครับเด้อ ลงข่าวได้ก็ลงให้นำแหน่ครับ